สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนขั้นตอนการจองเยี่ยมเด็กและเยาวชน ในสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดปัตตานี ผู้ปกครองสามารถจองเยี่ยมได้ที่เว็บไซต์ appdjop.djop.go.th หรือสแกน QR Code บนหน้าจอ สถานพินิจจะเปิดบริการเยี่ยมเฉพาะวันอังคาร วันพฤหัสบดี วันศุกร์
เยี่ยมทางออนไลน์ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกา 30 นาที ถึง 11 นาฬิกา 30 นาที
เยี่ยมใกล้ชิดตั้งแต่เวลา 13 นาฬิกา 30 นาที ถึง 15 นาฬิกา ผู้ปกครองกดเข้าสู่ระบบญาติเยี่ยม จากนั้นกรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ปกครองและรหัสผ่าน กดเข้าสู่ระบบ
ต่อไปจะมีให้เลือกเยี่ยมทางไกลและเยี่ยมใกล้ชิด
จากนั้นเลือกวันที่ต้องการเยี่ยม เลือกเครื่องที่ 1 เลือกรอบที่จอง เวลาที่ผู้ปกครองสะดวก จากนั้นดำเนินการต่อ และเสร็จสิ้นขั้นตอนการจองเยี่ยมเด็กและเยาวชน